สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสาธิตวิธีการใช้เครื่องมือช่างสามอย่างนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้คีมล็อกนะครับ โดยมันสามารถจับร้อนได้แล้วก็ยืดตะปูให้ตรงครับ ผมจะมาสาธิตด้วยการยืดตะปูให้ตรงนะครับ โดยที่เราจะหนีบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็งัดมันขึ้นมาให้สุดแรงเกิดเลยครับ ตอนนี้คือเรางัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โดยอย่างหนึ่งของมันก็คือการคีบของร้อนได้ครับทำให้เราไม่โดนความร้อน แบบนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ
นี่นะครับค้อน เราจะใช้ค้อนเพื่อตอกหรือถอนตะปูเพื่อยึดสิ่งของสองสิ่งเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้คือวิธีการต่อนะครับ นี่ครับ แล้วเวลาเราจะถอนเราก็ใช้ด้านนี้ครับ ถอน มันขึ้นมาครับ ต่อไปเราจะไปสาธิตวิธีใช้ของเครื่องมือช่างต่อไปนะครับหนึ่ง
ต่อไปนะครับ เราก็มาจะมาสาธิตวิธีการใช้คีมตัดกันนะครับ คีมตัดมันก็มันก็สามารถใช้ตัดได้หลายอย่าง อย่างเช่น นี่นี่คือลวดนะครับ เราสามารถใช้ตัดลวดได้ นี่แล้วก็ได้ลวดมาเป็นสองอัน หรือจะเอาไปใช้ตัดสายไฟหรือว่าปอกสายไฟก็ได้ ตัวอย่างก็อย่างเช่นนี้นะครับ นี่ ปึ๊บนี่เราเราก็จะได้ ตัดออกมาเป็นสองส่วนแล้วครับ
กลุ่มเราขอจบการสาธิตการใช้เครื่องมือช่างแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ